เจ้าน่ะอยู่หน้าอบรม
เออ แม่น
เจ้าไปไปสอนอยู่ไสนี่
เจ้าจะทายอันนี้แล้วเด้อแล้วตุ่มที่มันติด
มีหน้าเลย
ฮะ
ลิขสิทธิ์
หน้าเจ้า
เออ
ปาดเขาเอิ้นแมงหยังนี่
อืม ไม่ขี้เตา
ตั้งแต่อ่าน
แมงตัดเต่า
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
เออ
ตั้งแต่อ่านอ่านใส่ซื้อก็ได้
โอ้ตัวใหญ่ตัวละ นี่ดิกุ้งกุ้งนี่ก็ซ่อนดิ
กุ้ง กุ้งนี่ไปใส่ไปเน่าใส่
ใส่ใส่
เออผู้ละสี่หาด
ใส่ปลาขอน
ปลาหมึกแห้ง
เตี้ย
เออ
ปลาหมึกแห้งปลาอีโก
หน้าข่อยคือบ่เห็นปลาขอนเนาะ
โอ้ย
น้ำ
ก็บ่จักน้องเจ้าเหรอ
ไปเบิดเนาะ
จะบอก มันกินน้ำย่ายมันกินกันเบิดเบิดดอก
อีปูน้อยเห็นได้นี่
กูน้อยเจ้าว่าไปกวดได้กันบ่
บ่ เห็นแต่เพิ่นมุมใส่ตำบักหุ่งนี่แหล้ว
อย่าเอาไปหลายๆย่าย มันจะสิบ่ได้กินเจ
เอาก็ยังดวงเลย ยังดวง
ใส่ละอั่น
เนี่ย
อ้ายนั่นไปไสล่ะ
ปอมนะ
เออ
หืม
จักแล้วมันไปใส่ เอาปอมไปใส่เอาปอมไปใส่
ความไปตั้งไหนบ่ ขอเงินร้อยหนึ่งแปดล้าน
ไปหากินติ
เรียกนี่ก้อยเรื่อง
ข้อยเห็นมันอยู่มัน ขี่รถสวนข้อยอยู่ข้อยไปเติมน้ำมัน
เจ้
เออเพิ่นฮ้องโบกมือใส่อยู่
อืม
นี่ที่ตอกพะเยเนา
นะ
เออ
ตอบแบกเมียนั่นเอามา
ปาด
เอาถ้าว่าพ่อนี่คนมาเอาไหม
อู้ย
เห็นบ่
นั่น
สิได้ซ้ำ
เจ้านับได้ พันเท่าไหร่เอ่ย
กาพอดีเลย
ตามไม่ดี
อืม
ว่าย่ำย่ำดึงมันดึงง่าย
รู้จักว่า
เออ
พันหนึ่งติเนี่ย
แม่น
เราก็ว่า
เออ
เราก็ว่าพันหนึ่งบ่ได้นับว่า
เบิดเบิดมาพันเดียว
โอ้ใครอยู่
ว้าบ่เบิดดอก
มีมือจักตอกให้แล้ว
ไม่ยากเลย
แม่น
ว่าเราไปคิดยาก
กระดึงเก็บมือขึ้นมา
ฮะ
กระดึงเก็บมือขึ้นมา
เออคือวางใจ
แช่น้ำก่อนเดี๋ยวข้อย
แช่น้ำตัวนี้มันสิ
ว่าแช่น้ำแล้วครับดึงบนมือขึ้นมา
อืมตอบ
อืมแต่น้ำแดงถ้ามันหนุ่มขึ้นมาอะไรอยู่
ปีกายข้อย ของข้อยเท่าใดวะ พันหนึ่งคือกันแต่หมด
ประมาณ
หกร้อยกว่า
ประมาณ
บ่ได้เข้าปีกาย
แต่ว่าถ้ามันเหลือใส่ถุงปุ๋ยไว้ถุงยางไว้เด้อ
ยายดวงแล้วก็ไปไว้ธรรมัดของเราเอาให้ยายดวงตลอดอืม
เนี่ย เนี่ย
จังเราไปเฮ็ดจังใดของเราแล้วเราก็เสียไว้อยู่นั่นล่ะ ถุงกระดูก
แค่เสียคนนี้เก็บอันนั้นออกเลยนะ
อ่า
เนี่ยมันจะปักเสีย
ยังเว้นมือกุ้งกินดอก
เออ
เฮ็ดอีหลีนี่เฮ็ดจักมื้อนี่
เดี๋ยวค่อยไอ้โทษไปเอาดอก
เออ
ตอกนี่พะเยเนา
เนาะกินนั่นใส่บักกอก
เดี๋ยวกินเอ้า
เฮ็ดอีหลีนี่เฮ็ดจักมื้อตอกนี่
ยายไม่บักกอกบ่
มื้อเดียว
เอามาบักกอก
เดี๋ยวบ่
อันไหนตอก
มา
เฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วติ
ก้อยใส่บักกอก
นี่ โอ้ยนั่ง
ยามว่างติ
ไม่สามนั่งนั่งมือเดียวกันเลยเนาะ
คือมือนี่คือเป็นวันศีล
เบิ่งหยังเบิ่งมวยติ
อุ้ยมันสิบ่เกี่ยวดอกกินลงไป
นะ
มื้อวานมื้อก่อนได้เบิ่งบัวขาวนำของบ่นี่
มันได้ไม่ที่
ว่า
ไปกินได้มันตายแล้ว
บัวขาวกับแสนชัยแหม
บ่เอามา ข้า ว่าเนี่ยหาไม่กินอยู่บ่เอามา
อันบางเว้นแม่ว่าก็หลายกว่านี้แล้วก็กินเลนว่า
อืม
ว่าเราอยากไม่ไม่ไหม
อืม
นี่ว่าใส่ไว้เขาอยู่กินแน่ได้ เขามากก็ได้วางเดี๋ยว
ข้อยก็มาฮอดแต่บ่ายโมงเที่ยงคือบ่ายโมงน่ะมาฮอด ข้อยยังว่าข้อยสิไปเกี่ยวข้าวท่าเจ้าเด้อเจ้าปวดเฮียนจนข้อยก็เมียแอแล้วจนว่า ห้าโมงครึ่งข้อยจังเด้ บ่แล้วดอกท่าข้อยกิน
ข่อยขี่เขามาว่างั้นไปเน่าเพิ่นเห็นข่อยว่าสิเอิ้นอยู่พุ่นน่ะ
มันก็สิเข้ามาข้อยกำลังสิโทรดีว่าเจ้าผู้นั้นมามันมืดมืดแล้วนะ
เอ้าอิหยังนี่
ไม่กินเหล้าไม่ตัวว่าตัวแก่
ป้า
เออ
เบี้ยอิหยังนี่เบี้ยหญ้าติ
เนี่ย
หญ้าหวาน
อย่างวานนี่นี่ คนจะต้องตักแต่น
โอ้เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตน
นั่นเองตักแต่นที่ความเนี่ย
ไส
คนเดียว
เอ้าอีหยังห้องตั๊กแตนห้องที่
โอ้ยมืดปานนี้ไผสิเห็น
เดี๋ยวเปิดไฟกันนะ
เปิดเตา
พี่เจ้าก็พระเท้าพี่เปียงตัว
เปิดไฟสักก่อน
มันมืด
ไม่ว่าตัวแม่ตัวน้อยไม่เห็นหรอก พี่ตัวแม่ไม่แจกตัวที่เดียว
มาแม่มาเบิ่งบ่
ตัวใหญ่แล้วสำเร็จ
แม่ก็ต้องมี
เอาว่าเดี๋ยวว่าก็หนึ่งข่าวสิยาย
เขาก็เลยเขาก็มาจะหน้าเลย มาจะหน้าเขาคั่วตั้งแต่หรอก
ตั๊กแตนคืออีหลีดนี่นี่
ตั้งแต่
ตั๊กแตนปลาตังกา
อันนี้อีหยังนี่ ตัวน้อยมันเป็น
เขาก็บอกเขาก็บอกว่างก่อน
นี่เดยายนี่เดแม่นบ่นี่ซ้ำนี่
บ่เห็นดอกกลางคืนเดี๋ยว
งานแม่ ไม่เห็นหรอกเขาก็บอกว่างก่อนเที่ยว
ยามเว้นจังมาถ่ายเบิ่ง เพิ่นเลี้ยงปลาตั๊กแตนปลาตังกา
สามขีด
นี่ครับตัวน้อยๆ
เต็มวัดเนี่ยต้องไป
เออ หลายคักเลย
เพิ่นบ่มีไฟบ่ได้เห็นดอก อันนี้ อันนี้เบี้ยมันติป้า
ฮะ
เบี้ยมันตินี่
เออเขาก็บอก
โอ้ตัวน้อยบ่หลายอยู่ตัวนั้น
เขาก็บอกหลายอีก
หลายตัวนี้ไม่นี่แหงหลายค่ะ แตกบึ้มๆอยู่
แง่ไม่นี่เลย
เออ ใหญ่เร็วอยู่
แง่เรื่องนี้
อืม
อ่ะเขาก็โผล่
หลายพอ
เขาว่าขี่มันเขาไปใส่ต้นไม้งามๆเขาว่า
แม่เราไปใส่บ้างอ่ะนั่นนี่ก่อน
ใส่ต้นมะพร้าว
นี่โย
ตั๊กแตนปลาตังกา
เออใส่ตัวข้าวเดียวแม่
ว่าที่ข่อยยากเกี่ยวข้าวอยู่ข่อยบ่ทันเฮ็ดหยังดอก
เอาเอาไปเอาไปเอาไปไว้ก่อนนะ
ถ้าเกิดติ่งนี่ยังดอก บ่มันบ่มีหม้องไว้
ข่อยยากเกี่ยวข้าวอยู่
ไว้เฮียนเจ้าแล้วเจ้าจังไปเฮ็ดหม้องไว้
เจ้าให้ข่อย ว่างๆก่อนข่อยสิมาหาเอา
ไปยังมาหา
อือ
อันนี้ก็ไปใส่ต้นกล้วยต้นนี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็จะได้ไปยกกันกระสอบกันปูน
เอาพี่น้องคลิปนี้ส่ำนี้ครับ
เอามา เฮ็ดกำแพงแล้วก็เนื้อกอง
สวัสดีครับ